ชื่อต้าครับ อายุ 30 ครับ เคยเป็นสจวตอยู่ 5 ปี แล้วก็ทำเพจโดนไล่มาเล่นในนี้ไปด้วยครับ ปัจจุบันก็ทำเพจอยู่มาเรื่อยๆ แล้วก็ควบคู่ไปสักปีที่แล้วก็ได้เป็น talent พิธีกรที่แบไต๋ครับ ช่องแบไต๋ของพี่หนุ่ยพงสุข แล้วก็ปัจจุบันก็มี ดูเป็น content creator ครับ ให้กับเครือรีสอร์ทอยู่ที่เกาะกูดครับ เป็นเพจเล่นมุกครับ เป็นเพจเล่นมุกตลกโปกฮาไร้สาระไปวันๆ แล้วก็จุดเริ่มต้นก็คือเล่นแบบนี้แหละฮะ ในหน้า feed บนหน้า wall ตัวเอง มันก็จะไปขึ้นหน้า feed ของชาวบ้านเรื่อยๆ แล้วก็เพื่อนรำคาญครับ เพื่อนก็เลยบอกว่า แต่ว่ามันก็มีคนแชร์อะไรอย่างเงี้ยนะ เพื่อนก็เลยบอกว่าไหนๆคนมันก็แชร์ บวกรำคาญด้วย ก็ไปเล่นที่อื่น เราก็ไปจริงๆ เราก็เลยไปสร้างเพจเป็นโดนไล่มาเล่นในนี้ แล้วก็เป็นพื้นที่ไว้ให้เราปล่อยของกันครับ มีแอดมินอีก 5 คนครับ ซึ่งเป็นวิญญาณอยู่ข้างหลัง เพราะเป็นคนแบบนี้มั้งครับ ก็เคยมีครับ เราก็เคยวิพากษ์วิจารณ์สังคม เป็นเขียนบทความแบบมีข่าวอะไรมา เราก็จะเข้าไป คอมเมนต์ก็ได้ เรียกว่าเป็นการคอมเมนต์ตัวข่าวนะวันนั้นๆอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ ตอนนั้นเราก็รู้สึกว่าสิ่งที่เราทำมันออกไปเนี่ยมันถูกเนาะ ไปไปมามาพออายุมากขึ้นอะไรมากขึ้นอ่ะ มันมีคำนี้อยู่ในหัวครับว่าแบบมึงเป็นใครไปจัดเขาทำไม จัดเขาได้ยังไงอะไรอย่างเงี้ยแบบคือคำถามหลักๆก็คือแบบเราเป็นใครอะไรแค่นั้นเองครับ แก่แล้วมันก็เลยเริ่มแบบไอ้นี่แหละมั้ง ตอนแรกไม่มีตัว character page ที่เป็นอุ๋งแมวน้ำสีชมพูใช่ไหมฮะ ใช้เป็นตัว จำได้ว่ารูปโปรไฟล์รูปแรกเป็นรูปคุโรมาตี้ฮะ การ์ตูนคุโรมาตี้ เพราะว่าตอนนั้นมีแอดมิน 5 คน แล้วเราอยากได้การเป็นจตุรเทพ แต่ว่ามี 5 อันนั้นคือจุดเริ่มต้นนะ แล้วก็อยู่ทำเพจไปเพจมา แล้วก็ มีมุกอันหนึ่งที่มัน go viral ไป ซึ่งมันเป็นมุกที่เกี่ยวกับแมวน้ำจำไม่ได้ว่าตัวมุกมันเป็นยังไงแล้ว แต่ว่าในมุกเนี่ยมันมีการขยี้ตัวมุกด้วยคำว่าอุ๋ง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 ซึ่งเป็นเสียงแมวน้ำอะนะ แล้วตอนนั้นมันก็ยังแบบใหม่อยู่ ไอ้คำว่าอุ๋งนี่มันใหม่ยังไงก็ไม่รู้แต่มันไวรัลเฉยเลย คนแชร์เป็นหลายหมื่นมั้ง แล้วก็เลยกลายเป็นเพจที่ชื่อว่าอุ๋งขึ้นมาโดยปริยาย ทีนี้เนี่ยเราก็เลยเอาคำว่าอุ๋งเนี่ยมาสร้างเป็น character ซะเลย ก็คือเป็นแมวน้ำ แต่ด้วยความที่เป็นคน บ้าๆบอๆก็เลยไม่อยากได้ที่เป็นแมวน้ำจริงๆ อยากได้แมวน้ำที่เป็นแมว หน้าเป็นแมว แต่อยู่ในน้ำเฉยๆ แค่นั้นเลยฮะ เคยมีครับ เคยมีกำหนดไว้ว่าต้องลง อย่างน้อยวันละครั้ง แต่ตันฮะ <laughs> ตันก็เลยแบบคิดอะไรออกก็ลงคิดอะไรออกก็ลงอะไรประมาณนี้ครับแต่ว่าซึ่งไม่ดีหรอกต้องควรต้องลงวันละครั้งครับ มันแตกต่างกันตรงที่ ถ้าเราทำคอนเทนต์ปกติของเราเนี่ย เราสามารถใช้พื้นที่ของเราใช้ไอเดียของเราได้ทั้งหมดเลยพอมีกรอบของ brief เข้ามาเป็นงานลูกค้าเนี่ยเราก็สามารถคิดไอเดียได้แค่ในนี้ฮะมันหายไปแต่ว่า เราก็ต้องพยายามคิดให้มันออกนอกกรอบเพื่อให้ตัว ad อะมันสามารถ ไปได้อะไรประมาณนี้แต่ส่วนใหญ่ก็ไม่ค่อยได้หรอกลูกค้าอยากได้ hard sell อยู่ในกระแสครับต้องอยู่ในกระแสต้องอยู่ในกระแสอยู่ในต้องมีไวรัลเกิดขึ้นอยากมี follower คุณก็ต้องมี อะไรบางอย่างที่ดึงดูดชาวบ้านได้ ซึ่งมันเป็นอะไรก็ได้ฮะ เริ่มฮะไม่เริ่มก็ไม่ ต้องใช้คำว่าอะไรไม่เริ่มก็ เอางี้ดีกว่าคือ ถ้าความสำเร็จมันอยู่ที่100แล้วเราไม่นับหนึ่งสักทีมันก็ไปไม่ถึง แบบนี้ก็ได้ ครับสู้ๆ